สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้นะครับอยู่กันในคลิปข่าวสารต่างๆในเกม LINE Rangers นะครับเอาวันนี้ห้ามพลาดนะ กิจกรรมเริ่มต้นขึ้นแล้วครับเป็นกิจกรรมครบรอบ 11 ปีของทาง LINE GAME ใครที่เล่นกิจกรรมไทยมาโดยตลอดครับ LINE Game Club นะอันนี้ก็น่าจะได้ add ไลน์บัญชีทางการนะครับของ LINE GAME ไปเรียบร้อยส่วนใครที่ยังไม่ได้ add นะต้องเป็น ID ที่ผูกไลน์นะครับแล้วก็เข้าไป add นะในไลน์นะครับหาบัญชีทางการ LINE GAME add เรียบร้อยเนี่ยก็เข้าไปร่วมเล่นกิจกรรมกันได้เลยนะครับซึ่งกิจกรรมวันนี้มีเริ่มต้นที่เกม LINE Rangers ด้วยนะฉะนั้นห้ามพลาดนะเบื้องต้นก็จะมี login 3 วัน 5 วัน 7 วันครับแจก LINE Point นะครับแล้วก็มีเล่นเกมของ LINE มีหลายเกมอยู่เหมือนกันนะรับนะครับ LINE Prepaid Card 100 บาท แบ่งเป็น 4 รอบนะครับแล้วก็มีทำคลิปโอ้อันนี้คือเรียกได้ว่าเห็นแวบๆอันนี้ผมเห็นแวบๆนะมีแจกทั้ง iPad หูฟังบลูทูธอะไรต่างๆเดี๋ยววันนี้มาเล่าสู่กันฟังนะครับ โอเคครับตู้กาชาเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเพิ่ม rate นะเพราะว่าแจ้งไปน่าจะเป็นอาทิตย์แล้วนะครับว่าวันพฤหัสที่ 16 นะครับจะเพิ่มโอกาส Ranger นะครับส่วนเกียร์จะเป็นเกียร์ตกแต่งเกียร์กบเรียวนาดอย่างที่บอกชอบก็เปิดไม่ชอบก็ผ่านนะคือเกียร์นะครับบางคนเขาไม่ได้วิ่งวิ่งไม่ไหวไอเกียร์ตกแต่งกบเนี่ยมีชิ้นที่ดีอยู่นะครับก็คือนาฬิกาทนทานค่อนข้างจะใช้ดีนะครับบน top ตำนานถ้าไม่ใช่สายวิ่งเนี่ยใช้กันค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับอันฉะนั้นเนี่ยใครต้องการที่จะเปิดนะ ruby หมดตัวกาชาหมดครับผมขอแนะนำร้านเติมเกมร้านนี้ก่อนนะครับลุงยุทธ Channel ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยใส่ใจคนเติมครับเติมถูกมีแค่ iOS เท่านั้นนะแต่ว่าร้านลุงมีบริการพิเศษต้องเติมจากร้านลุงเท่านั้นนะครับก็ให้ลุงเปิดกาชาเพราะว่าเราเล่น Android กันเป็นส่วนใหญ่ใช่ไหมไม่มี iPhone ไม่มี iPad ครับให้ลุงเปิดกาชาได้นะครับหรือกดรับ ruby นะซื้อแพ็คต่างๆเนี่ยกดรับ ruby นะครับเอาไว้ให้ที่ iOS แต่ถ้าเกิดเป็น item อื่นๆเนี่ย Android เราสามารถกดรับได้เลยนะบริการพิเศษตรงนี้ต้องเติมจากร้านลุงเท่านั้นครับอยากจะเติม ruby นะครับเติมเยอะก็ลดเยอะนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวแปะลิงก์ร้านลุงเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์พร้อมก็รีบไปจัดกันได้เลยนะครับพรุ่งนี้เพิ่ม rate เพิ่มโอกาสนะก็ขอให้ได้ Ranger ให้ได้เกียร์ตามที่ต้องการนะครับตัวถ้าเกิดทักแชทไปแล้วเงียบช่วงนี้บางที Facebook หรือเพจส่วนใหญ่ก็จะเป็นเพจแหละมีปัญหาอยู่เรื่อยๆเนี่ยก็ add ไลน์ไปอีกหนึ่งช่องทางครับ @ลุง988ยกมือถือขึ้นมาสแกนก็ได้ครับแล้วก็รีบทักแชทไปที่ร้านลุงเลยนะครับตามลิงก์นะลุงยุทธ Channel ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยใส่ใจคนเติมพร้อมก็รีบไปจัดกันได้เลยครับเดือนหน้าก็ collabo นะเห็นโปรโมชั่นดีๆอะไรดีๆเนี่ยเติมตุนกันไว้ก่อนได้เลยนะครับ โอเคครับเริ่มต้นกันที่ตรงนี้ ใครที่เล่นกิจกรรมไปแล้วครับ LINE Game Club ก็ตรงนี้เหมือนเปิดละ LINE Game Club เหมือนเน่าไปช่วงระยะเวลาหนึ่งนะ LINE Game Club ครับหรือถ้าเกิดใครยังไม่ได้ add นะบัญชีเกม LINE Rangers ผูกไลน์ครับแล้วก็เข้าไปที่ไลน์หาตรง กลุ่มบัญชีทางการครับ LINE GAME แล้วก็ add เข้าไปนะครับก็จะมีลิงก์ขึ้นมาตามนี้เมื่อกดเข้าไปในลิงก์ครับกิจกรรมเริ่มต้นนะครับก็วันนี้เริ่มต้นแล้วนะครับก็คือให้เล่นเกมนะให้เล่นเกมทั้งหมดให้ครบ 25 ครั้งภายในเวลาที่กำหนดอันนี้เขาจะแจกLINE prepaid card 100 บาทต่อ 1 รอบทั้งหมดจะมี 4 รอบนะก็สามารถเล่นได้หมดทุกรอบครับคือเกมดูตามรูปนี้เลยเบื้องต้นที่เห็นคร่าวๆนะมีเกมเศรษฐีนะครับ LINE Rangers นะครับ LINE บอลฟาร์ม LINE เชฟบับเบิ้ล2บับเบิ้ล2นิดนึงเห็นมีคนถามเข้ามาบอกว่าพี่โคลาโบน่าเป็นไอ้นี่ไหมคณะประพันธกรจรจัดเพราะว่าเขามา collab กับบับเบิ้ล2คือต้องบอกแบบนี้ว่า มันก็เป็นส่วนหนึ่งนะที่เวลาเราดูว่า LINE เกมอื่นๆนะครับที่เป็นของค่ายไลน์เนี่ยเขามี collab กับอะไรบ้างเราก็คาดหวังว่าเฮ้ยเมื่อเขา collab มาแล้วก็เรียกได้ว่าเหมือนจะมีเขาเรียกว่าอะไรมีการติดต่อสื่อสารเอาไว้แล้วนะครับมันก็จะพูดคุยกันง่ายในการที่จะดึงไป collab กับเกมอื่นๆแต่ว่าของ LINE Bubble 2ต้องบอกแบบนี้เอาตรงๆนะ ส่วนใหญ่ที่ collab กับ LINE Bubble 2แล้วมาโผล่กับเกม Ranger เนี่ย เอาตรงๆก็มีทั้งหมดแหละเพียงแต่ว่ามันจะใช้ระยะเวลาที่ สั้นบ้างยาวบ้างนะครับส่วนใหญ่เราเห็นนะบางทีเป็นปีก็มีนะครับไป collab กับ LINE Bubble ก่อนแล้วก็มาโผล่ที่เกม Ranger หรือบางที collab กับเกม Ranger ก่อนไปโผล่ที่ LINE Bubble ที่หลังก็มีแต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะย้อนหลังนานหลายเดือนหรือแม้กระทั่งเป็นปีก็มีนะครับเรื่องนี้ก็ได้กระซิบถามไปแล้วว่ามาเลยไหมเขาบอกว่ายังไม่มายังไม่ได้มี plan ยังไม่ได้ติดต่อเป็นเรื่องในอนาคตฉะนั้นเนี่ยก็ปักหมุดเอาไว้ก่อนว่าคณะประพันธกรจรจัดเรียกได้ว่าก็มีโอกาสมา collab กับเกม Ranger ต้องใช้คำว่าในอนาคตนะอย่างที่บอกว่าระยะเวลาไม่แน่นอนเพราะว่าส่วนใหญ่ collab เนี่ยเขาจะคุยเอาไว้ล่วงหน้านะครับซึ่ง collab ที่คุยไว้ล่วงหน้าเนี่ยไปจนถึงเมษาปีหน้าละ เรียกได้ว่ากุมภาเขาบอกธันวาเขาบอกก็ยังโอเคยังบูมอยู่นะกุมภาก็ยังบูมอยู่ฉะนั้นผมไม่รู้ว่ามันเป็นระดับไหนเรื่องของการใบ้นะครับก็เดี๋ยวจะเป็นวันพุธหน้านะครับพุธหน้าที่22เดี๋ยวค่อยว่ากันนะเรื่องของโคลาโบนะครับฉะนั้นอันนี้ครับก็เข้าไปเล่นนะวิธีการก็คือตามรูปมันมี8เกมใช่ไหมให้เข้าไปเล่นให้ครบทุกเกมนะ กิจกรรมมันมี7วันใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเราเล่นครบทุกเกมเกมละ1ครั้งเหมือนเขาจะนับเวลาผมไม่แน่ใจว่าจะนับ3นาที5นาทีหรือ10นาทีไหมต่อ1เกมครับพอเข้าไปเสร็จปุ๊บมันก็จะนับ1สมมติเล่น8เกมวันหนึ่งก็8ละ3วันก็24ละ4วันก็จะครบเรียบร้อยนะครับก็ฉะนั้นเนี่ยใครอยากได้รายพิเภกการครับก็ต้องโหลดหลายเกมหน่อยหรือไม่ก็คำนวณดูว่าแบบเฮ้ยเราจะต้องเล่นกี่เกมมา4วันจะครบปุ๊บเนี่ยมันจะสามารถกดรับได้ทันทีก็เข้าไปกดรับได้เลยนะเพราะว่ามีจำนวนจำกัดคือแจกเยอะนะครับแจกเยอะแต่ว่าก็มีจำนวนจำกัดแล้วก็มาจากหลายเกมด้วยฉะนั้นก็จะมีจากเกมอื่นที่เขา เข้ามาแย่งตรงนี้นะฉะนั้นรายพิเศษการ์ดครับเอาไปซื้อ ruby ได้ไปซื้อสติ๊กเกอร์ซื้ออะไรในเกม Ranger ก็ได้นะครับ ต่อมานะอีเวนต์เล่นเกมต่อเนื่องครับอันนี้เริ่มต้นที่เกม LINE Rangers เลยนะครับก็คือ login 3 วัน 5 วัน 7 วันก็จะได้ LINE point รวมนะครับ90 point เอาไปแลกสติกเกอร์หรืออะไรก็ได้นะฉะนั้นก็เข้าไปเล่นกันได้ครับส่วนสุดท้ายอันนี้ผมกำลังคิดอยู่ว่าเฮ้ยผมอยากเล่นว่ะเพราะว่าเห็นรางวัลแล้วแบบล่อใจมากๆนะครับก็คือ เป็น LINE GAME challenge นะครับเป็นการสร้างคอนเทนต์นะเพื่อนๆสร้างได้หมดนะไม่จำเป็นว่าต้องเป็นใครนะครับก็สร้างได้หมดนะครับ กิจกรรมนะครับก็คือสร้างวิดีโอ ที่สุดของ LINE GAME นะครับแล้วก็โพสต์ลงใน LINE Voom ที่เขาเพิ่งเปิดมาใหม่นะผมยังไม่เคยเข้าไปเล่นเลยนะ LINE Voom นะครับก็ติดแฮชแท็กที่สุดของ LINE GAME นะครับผู้ที่มียอดแชร์สูงสุดกับยอดไลค์สูงสุดก็จะมีแจกผมเห็นมีแจก iPad แจกมือถือนะหูฟังอ่ะเดี๋ยวค่อยไปดูแล้วกันนะผมยังไม่ได้ดูรายละเอียดนะฉะนั้นเดี๋ยวไม่แน่ผมอาจจะไปร่วมเล่นไหม อยากได้รางวัลนะเดี๋ยวถ้าเกิดผมทำแล้วเดี๋ยวผมจะมาให้เพื่อนๆช่วยกันแชร์ช่วยกันไลค์นะอันนี้กราบขอบคุณล่วงหน้านะครับ คือเห็นมีแจกรางวัลค่อนข้างจะเยอะและน่าสนใจแต่คงจะยากแหละเพราะว่ามันก็มี creator ที่มาจาก เกมอื่นๆด้วยของ LINE นะซึ่งเขาก็ดังๆอยู่เหมือนกันไม่รู้ว่าทางฝั่ง Ranger จะไปสู้เขาได้ไหมนะครับฉะนั้นเนี่ยกิจกรรมก็ประมาณนี้ไปร่วมเล่นกันได้เลยนะก็อาจจะแจกไม่เยอะนะครับเพราะว่ามันเป็นในส่วนของ LINE GAME แต่ว่าในเกม Ranger ทำคลิปให้ดูไปหมดแล้วนะครับว่าเขาก็แจกเยอะอยู่เหมือนกันที่เป็นกิจกรรมของฝั่งไทยนะครับส่วนเรื่องของการทำเรื่องขอย้ายฐานข้อมูล ID นะครับก็ทำทุกคลิปไม่ได้บอกไปแล้วทำไป 3-4 คลิปติดแล้วนะครับก็ลองไปทำเองดูบ้างไม่งั้นเดี๋ยวจะทำอะไรไม่เป็นเลยนะครับวิธีการก็อย่างที่บอกว่ามี2ช่องทาง1ก็คือไปที่เพจ Ranger ทางการลิงก์ก็จะอยู่ที่โพสต์ต่างๆนะครับแล้วก็ส่งไปถ้าเกิดบางคนเขาส่งไปเขาก็มีลิงก์ตอบกลับอะไรเรียบร้อยนะถ้าไม่ได้ก็ให้ทำผ่านในเกมในเกมก็คือไปที่ตั้งค่าแล้วก็แจ้งทำคลิปให้ดูไปเรียบร้อยนะครับแล้วก็เลือกตามหมวดหมู่เดี๋ยวเขาก็ส่งแบบฟอร์มมาให้กรอกนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกนะครับว่าเปลี่ยนได้แค่ต่างชาติมาเป็นไทยเท่านั้นแล้วเราต้องพำนักอยู่ในประเทศไทยนะเพราะว่าเพื่อนๆบางคนก็จะไปเรียนหรือไปทำงานอยู่ต่างประเทศแล้วก็อยากจะได้กิจกรรมไทยบ้างอันนี้ไม่ได้นะต้องบอกก่อนนะว่าไม่ได้นะเพราะว่าเราต้องพำนักอยู่ในประเทศไทยนะครับแล้วก็ ID มันเปลี่ยนเป็น ID นอกแล้วเปลี่ยนเป็น ID ไทยนะอย่างที่บอกว่าในเกม Ranger เนี่ยกิจกรรมเขาค่อนข้างจะเยอะเยอะมากจริงๆนะครับก็เลยอยากจะให้เปลี่ยนมาเป็น ID ไทยนะจะได้รับกิจกรรมร่วมๆกันนะเวลาผมทำคลิปทำอะไรเนี่ยจะได้แบบเฮ้ยทำเราได้ไม่ได้รู้สึกว่าแบบโอ้อุตส่าห์ทำอุตส่าห์ดูทำแล้วก็ไม่ได้ไม่ใช่ ID ไทยนะไปขอเปลี่ยนข้อมูลกันเอานะครับช่วงนี้คือเป็นคำถามที่ฮอตฮิตถามทุกวันครับวันละ 40-50 คนครับผมก็จะไม่ได้ตอบแล้วนะเพราะว่าทำคลิปให้ดูไปหลายวันแล้วนะครับว่าเฮ้ยทำเองบ้างเถอะนะจะได้เก่งๆครับเก่งๆแล้วก็นำข้อมูลมาพูดคุยกันนะครับ ทิ้งท้าย PVP กันตอนนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยววันนี้อีกคลิปหนึ่งจะทำ combo นะเพราะว่าผม ไปดูหรือเล่นเองเนี่ยเราก็เห็นว่า โหเดี๋ยวนี้ combo หลายทางมันโหดครับ Ranger นะครับเนี่ยยังเจอทีมนี้เดี๋ยวต้องดูนะครับคือทางเนี่ย แร่หนืด นะครับเพิ่มแร่ 1,000 แล้วก็ตัวใหม่เนี่ยผมเห็นเขาใช้กันค่อนข้างจะเยอะอยู่เหมือนกันนะเดี๋ยวลองตีดู เพราะว่าตอนนี้มันมีกระแสอยู่2ฝั่งนะครับ บางคนก็บอกว่าพี่บอทยังดูโหดอยู่เลยนะบางคนก็บอกว่าบอทอ่อนลงแล้วอันนี้อาจจะเป็นแล้วแต่ลีกแล้วนะ นะครับเพราะว่า โดนยิงทีเดียวตายเลย <laughs> โดนยิงทีเดียวเกียร์ก็ไม่ได้เกียร์กระจอกง่อยๆนะ แต่นี้ผมบอกก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะรีวิวนะครับหลังจากที่ไม่มีเสานรกเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วนะสำหรับไอตัวของ ไอเจ้าบราวน์ยมทูตครับ คือเป็น Ranger ตัวลูกรักแต่ว่าธาตุก็ไม่ใช่ธาตุลูกรักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็อันนี้ต้องรอดูนะเพราะว่า Ranger เราบอกไปแล้วครับว่ามันเป็น Ranger ของตัวเกมนะครับเขาสามารถที่จะปรับอะไรก็ได้นะครับเนี่ยดูนะเนี่ยผมเจอทีมแค่นี้ครับดูเหมือนว่าเราจะแบบว่าขนาด damage เราทำได้นะ แต่ดูนะครับว่าแร่ไม่พอครับเนี่ยโดนแร่หนืดกับเพิ่มแร่ 1,000 คือโหดนะครับ ไอดีหลักของผมเจอเนี่ยยังร้องอ่ะเอาจริงๆ เกือบจะไม่รอดเหมือนกันแล้วถ้าเกิดเป็นทีมที่แบบเฮ้ยอาจจะไม่มีบาวร็อกอย่างนี้นะเพราะว่าไอ้พวกประเภทตัวป่วนเนี่ยของธาตุมืดเนี่ยมันส่วนใหญ่จะเป็นแร่หนืดกันด้วยนะซะเยอะนะอาจจะแบบเจอเจมม่วงนะครับ เจอ สล็อตนะครับเจอตัวโอ้โหเนี่ยผมยังแพ้เนี่ยแพ้ละดูทรงละ แร่ไม่พอปล่อยครับ ปัญหาคือแร่เนี่ยไม่พอปล่อยตัวนะครับ โอเคเข้าใจแล้วบอทมัน โหดจริงจังว่ะ ทำไม เป็นอย่างนี้อีกแล้ว โหดเหลือเกินครับ โอ้โหนี่ครับอ่ะให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วเดี๋ยววันนี้อีกคลิปหนึ่งเดี๋ยวให้ดูนะว่าแบบเฮ้ยมันโหดจริงๆนะไอ้ที่หลักผมยัง แพ้เลยครับนี่ถึงขั้นแพ้เลยทีเดียว โอ้โห <laughs> ไม่ไหวครับ ไม่ไหวจริงๆนะอ่ะเดี๋ยวขอไปดูทีมกับเกียร์หน่อยแล้วกันนะ อาจจะแบบบอทอาจจะโหดที่ตามลีกไหม ตามลีกนั้นๆครับบอทอาจจะแบบว่าโหดนะครับ ทีมเขาก็ไม่กระจอกนะดูครับเกียร์โดนแน่นอนส่วนอาม่าที่มีคนถามเนี่ยคือที่ผมแนะนำเนี่ยว่าแบบว่าเฮ้ยตัวมันค่อนข้างเก่าถามว่ามันใช้ได้ไหมตอบคือใช้ได้นะแต่ว่า Ranger ตัวใหม่ๆดีๆมันก็มีเยอะแต่บางคนไม่มีจริงๆหรือแบบว่าเฮ้ยอยากจะปั้น max บวกเกียร์ดีๆเนี่ยเราก็เห็นว่ามันใช้ได้ดีนะไม่ใช่ว่ามันใช้ไม่ได้นะเพียงแต่ว่าตัวมันติดที่ว่าตัวมันค่อนข้างจะเก่านะครับมันโดน nerf อะไรไปเยอะแล้วนะครับแต่ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้ด้วยความที่ว่า Ranger ครบเครื่องนะครับความสามารถก็ยังใช้ได้ดีนะครับ ดูนะเราแพ้ทีมนี้นะครับจริงๆเนี่ยควรจะสู้ได้อยู่เหมือนกันนะแม้ว่าเกียร์โดนแน่นอนเขาจะเยอะนะครับนี่แต่ดูครับว่า combo ครับอันเนี้ยแร่หนืดไอตัวนี้ก็แร่หนืดไอตัวนี้ก็แร่หนืดสามตัวแล้วนะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับก็โอ้โหแร่หนืดเต็มไปหมดเลย เรียกว่าเดี๋ยวรอดูคลิปนึงเดี๋ยวคลิปนึงทำคลิปให้ดูครับว่าเจอ combo แบบนี้มันโหดอะบางทีคือบอทโหดเอาจริงนะถ้าโหดในระดับนี้ผมเล่นได้อยู่นะไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายนะครับแต่ว่าไอตอนที่เป็นหมุนเวียนเนี่ยอันนี้ไม่ไหวครับเพราะว่าพื้นที่มันค่อนข้างจะแคบนะครับอาจารย์เนี่ยอ่ะกิจกรรมไปรีบเล่นกันสำหรับคนที่ ID ผูกไลน์นะอย่างที่บอกว่าเกมเนี้ยนะครับเขาให้ผูกไลน์เป็นหลักเพราะว่าเกมเป็นของ LINE GAME นะเป็นของ LINE GAME เขาก็ต้องการให้ผูกไลน์แต่ว่าการเลือกผูกเป็น Facebook หรือว่า Google เนี่ยมันเป็นทางเลือกเผื่อประเทศอื่นๆที่เคยเล่าฟังแล้วว่าเขาไม่มีไลน์เขาไม่ได้ใช้ไลน์เนี่ยเขาก็เปิดโอกาสให้ได้เล่นเกมแต่ว่าถ้าเกิดอยากจะเล่นกิจกรรมจริงจังเนี่ยควรจะผูกไลน์ดีที่สุดส่วนใครผูกอะไรไว้แล้วเนี่ยน่าจะข้ามไปผูกอันอื่นไม่ได้นะมันต้องเริ่มต้นตั้งแต่แรกนะครับส่วนใครฐานข้อมูล ID ยังไม่ได้เปลี่ยนก็ไปลองแจ้งเปลี่ยนนะช้าไวไม่รู้ครับผมไม่รู้กำหนดนะก็ต้องรอดูครับมันมีทั้งไวมากๆ3วันหรือแบบเป็นอาทิตย์ก็มีอยู่เหมือนกันนะก็ลองไปเปลี่ยนกันได้ครับพรุ่งนี้ครับเพิ่ม rate Ranger กับเกียร์เป็นเกียร์ตกแต่งมีเกียร์ที่ดีนะเกียร์กบนะครับก็แนะนำร้านเติมเกมร้านนี้นะครับลุงยุทธ Channel ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยใส่ใจคนเติมครับบริการพิเศษจากร้านลุงนะต้องเติมจากร้านลุงครับเติมถูกมีแค่ iOS Android เนี่ยอย่าเติมถูกด้วย iOS เนี่ยให้ลุงเปิดกาชาได้นะเติม ruby เยอะลดเยอะนะครับก็ไปเติมได้ครับส่วนแพ็คต่างๆนะเรากดรับเองได้จะมี ruby ที่ให้ลุงนะครับกดรับ ruby ฝากเอาไว้ให้ที่ iOS ได้เลยนะครับเดี๋ยวแปะลิงก์นั้นเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์ครับลุงยุทธ Channel ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยใส่ใจคนเติมพร้อมก็รีบไปจัดได้เลยพร้อมก็เติมตุนได้เลยนะถ้าทักแชทเราเงียบเพราะว่าบางช่วงเพจมันจะมีปัญหาอยู่เรื่อยๆนะก็ add ไลน์ลุงไปอีกหนึ่งช่องทางครับ @ลุง988ก็ทักไปได้เลยนะครับโอเควันนี้ประมาณนี้ครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ